ที่นี่คือรีสอร์ทที่ได้ชื่อว่าเป็นมัลดีฟน้ำจืดเมืองไทย มาพักผ่อนชิลๆวิวสุดอลังการ จัดเต็มกับบุฟเฟ่ต์สามมื้อแพเปียกสุดมัน
ล่อง
เครื่องเล่นสวนน้ำอีกเพียบทั้งหมดนี้เริ่มต้นคนละ
ทั้ง
หนึ่งพันสี่ร้อย บาท วันนี้เที่ยวตกมันพามากันที่ Lake Heaven Resort กาญจนบุรี เข้ามาที่นี่ก็ต้องตื่นตาตื่นใจกับความยิ่งใหญ่ของรีสอร์ทและสวนน้ำถึงมื้อกลางวันมีบุฟเฟ่ต์คอยต้อนรับพร้อมทานเลยเมนูหลากหลายอาหารเครื่องดื่มแบบจัดเต็ม
ไป เม
อิ่มแล้วก็ไปดูห้องพักกันต่อค่ะ เราพักเป็นโซนแพกลางน้ำชื่อแพดาหลานะคะ
ค่ะ
ห้องพักดีมาก อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบ แถมหน้าห้องพักมีระเบียงนั่งเล่นชิลๆดูวิวเพลินมาก ไปต่อกันที่เครื่องเล่นสวนน้ำ เครื่องเล่นหลากหลายมีทั้งของเด็กและผู้ใหญ่โดดน้ำก็ได้ปีนป่ายก็มัน
เครื่อง โดด
ลุยต่อสไลเดอร์ยักษ์สูง สิบห้า เมตรอย่างว้าวเลย ส่วนสายชิลต้องมาปั่นเรือกันค่ะ ปั่นไปชมวิวไปบอกเลยคือดี แต่ความสนุกยังไม่หมดเท่านี้ไปต่อกันที่ล่องแพเปียกล่องแพไปดูวิวเขื่อนสวยๆ มีจุดจอดให้โดดน้ำเล่นกันเต้นมันกระจาย ปิดท้ายวันนี้ด้วยมื้อเย็นแบบบุฟเฟ่ต์กับข้าวร้อนๆต้มผัดแกงทอดของหวานครบเลย
เช้าวันถัดมาก็เริ่มต้นด้วยบุฟเฟ่ต์เสิร์ฟพร้อมวิวสวยๆ
ข้าวต้มร้อนๆไข่ดาวแฮมไส้กรอกขนมปังปาท่องโก๋แบบทอดใหม่ๆเลยค่ะ มาที่นี่คืออิ่มฟินทุกมื้อนะคะ ห้องพักที่นี่ก็มีให้เลือกหลายโซน ถ้าพักบนแพกลางน้ำเริ่มต้นพันแปดห้องพักแพเดี่ยวชื่อว่าแพดาหลา มากรุ๊ปใหญ่แนะนำแพเบญจมาศกับแพแก้วเจ้าจอม ได้แพพักทั้งหลัง สะดวกสบายมากค่ะ ห้องพักบนฝั่งมีสองโซนนะคะโซนห้องพักวิวสวนเริ่มต้นพันห้องพักสวยหรูมีสระว่ายน้ำและโซนบ้านพักริมเขาเริ่มต้น
หก
หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ พักโซนไหนก็ได้บุฟเฟ่ต์พร้อมกิจกรรมแบบจัดเต็มคุ้มมากๆ ปักหมุดแล้วตามมากันเลย